รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัยนะจ๊ะ
เจ้านอกเหรอ
อืม
มันมาคาเจ้าไหน
โอ้ต้องมือเบาๆนะครับ
แต่
นี่มาแล้วอีกตัวหนึ่งฟับโอ้โหตัวนี้ก็สวย
โอ
ดูสัก้ก่อน
สิบสามชุดนี้งามขนาดอะตึง
อืมเออ
ชุดนี้งามขนาด
สุดยอด สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิชาเกินสัตว์โลกวันนี้พี่เยียมาที่มอเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับอยู่ที่ตีนดอยนี่แหละครับกำลังจะไป หากูรูเรื่องของการเพาะกว่างนะครับหรือว่าด้วงนั่นเองนะครับเขาอยู่ในมอเทคโนนี่แหละครับก็เดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะครับไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่ไหมก็โทรหากันเมื่อวานแต่พี่เขาบอกว่าเออถ้าว่างก็อยู่ไม่ว่างก็ว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับโอเคเข้าไปเลยดีกว่าไป และนี่ก็คือรายการวิชาเกินสัตว์โลกซีซั่นสามนี่จะออกนอกโลกแล้วนะ สวัสดีครับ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 ไอ้ตึงอยู่ไหนครับไอ้ตึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจานสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับกูรู้เรื่องกว่างนะครับของภาคเหนือเรา เข้าไปดูกวางได้กันครับวันนี้
ได้เข้าได้เข้าได้
ได้กัน
เอ่อวันนี้จนมาพอตั้งในก่อนแล้วก็จะปาไปดูสารบดของกว่างทีหลัง
โอเคครับวันนี้เราปัดเมืองแล้วเนาะไอ้เนาะ
อ่าปะ ปัดเมืองเลยวันนี้ไผ่บุหูกำเมืองก็ไปแปะเอาเดดิกชันนารีเมืองกันแล้วกัน
ครับ
อ่า
เอาละเว้ย
เดี๋ยวเขาจะมีพจนากรรมกลมขึ้นมาละ
ครับ เดี๋ยวได้ไปใส่
กำเมืองเป็นกำไทย
ซับไตเติลกันแฮมแล้วครับ
เหนื่อยต้องใส่ใส่ซับหน่อยเนี่ย
โอเคครับไปดูกว่างกันเลยดีกว่าครับไป
อ่า
มาใส่ถ้วยชามุกนะครับ
เอ่อวันนี้คืออาจารย์ตึงจะพลิกเลยเหรอ
อันนี้อันนี้แข็งแล้ว
มือผมแห้งนะ
นะครับ
กันตึงครับ อืมอันนี้เป็นสายพันธุ์อย่างครับ
อ่า
อันนี้ กีเดียนเฉยๆครับเป็นกว่างชนทั่วไป
อ๋อ ครับไม่กี่ทรงนิดหน่อย โอ้โห คิดถึงวัยละอ่อนนะครับ
ตัวนี้หงายท้องอยู่นะครับหงายท้องยังบ่ลงดินด้วยนะครับ
<laughs> อืมครับ
เดี๋ยว จะหงายท้องอยู่ประมาณสามวันถึงห้าวันจับหงายได้เลย
ใช่ต้อง ยังเป็นยังเป็นละอ่อนอยู่
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์ถึง
อืม
สาธิตการเอาเอาตัวที่ลงดินแล้วให้พอนะครับ
ครับ
ตัวไหนเอ่ย
เยอะมาก
กว่างที่มันหงายท้องอยู่ก็คือมันกำลังออกมาจากดักแด้แล้วมันมันเหมือนยังนอนอย่างนั้นอยู่มันยังเคยชินอย่างนั้นอยู่นะครับมันก็เลยยังไม่คว่ำตัวเพื่อเดินอะไรเงี้ยมันยังเป็นเบบีอยู่นั่นแหละอืมนะครับถึงจะเป็นร่างสุดท้ายแล้วแต่ยังติดนิสัยเด็กอะไรอย่างงี้ <laughs> ครับ
โอ้อันนี้มันทำโพรงพักตัวนะครับ
นี่อันนี้คือเข้าเข้าไปในโพรงแล้วนะครับ
ครับ นี่มันทำโพรงพักตัวคนเดียว
เก็บ อืมเก็บความชื้นเก็บพลังงานพร้อมแล้วก็ออกมา
อันนี้แดงก้นแดงก้นแดง
แดงมากเลยเนี่ย
แดงก้นแดงนี่คือลักษณะที่เขาต้องการที่สุดนะครับแดงก้นแดงนะ
อืมอันนี้คือ
ถ้าถ้าทรงจนงามๆนี่
ครับ
เหยียดไปไกลกันเลยนะแต่ตัวนี้น่าจะ
โอ้โห
หัวสูงมาก
อันนี้ยังไม่ใช่โชว์ยัง
อ้าขนาดละ อ้าขนาดละ
ยังยัง
อ๋อตัวนี้อ้าขนาด
อ่าอ่า
อืม
เอามือกึ้ไปเอาเล็บไปละกึ้เล็บกึ้บ่บ่
อ่าอ่านะครับนี่ครับ
เอาแล้วอ่าแล้วอ่าแล้วโอ้โหพร้อมแล้วนะครับดุมาก สวยงามนะครับ
ระยะตีนตายทำโพงแล้วนะครับ
แต่ครับตอนนี้เรากำลังซอดหนอนนะมาอย่างครับนี่
อ่านี่จะทะลุโพงมันครับ
จะทะลุโพรงนะครับก็คือจะทำโพรงเทียมให้มันอีกรอบนึง
อ่า ครับ รอบครับเพราะว่า
ให้ให้อ่าเพราะว่า
ออกเขางาม
ให้เขามันสวยเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าบางทีกว่าง
โพงไม่สมบูรณ์
ใช่บางทีโพรงมันล่มหรืออะไรเนี่ยมันจะทับเขามันแล้วเขามันจะเบี้ยวเขามันจะอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ่า ครับ พอจะบางงาม
นี่มันพิถีพิถันมากเลยนะ
มา
ครับอันนี้จะนั่นแหละโอ้อันนี้ยังเข้าดักแด้ไม่สมบูรณ์นะ
เอาหอกมาได้ แท่งได้
อืมอันนี้ก็คือ ไม่รอดแล้วนะครับก็คือออก
อืม มันมันนี่นี่คือหัวสังเกตดูนะครับว่าหัวของหนอนตรงนี้ยังอยู่เลยนะเปลือกเปลือกมันยังไม่ออกไปนะฮะดูไหม
มันอาจจะบ่มีผลจาก
มันยังดันไม่ออกไปนะครับก็
มันเป็นผลของธรรมชาติ
เขาเรียกแท้งแด้นะ
อ่าแท่งแด้
<laughs> น่าจะไม่รอดแต่ว่าก็ไม่แน่เนาะลุ้นได้ไหม
ไม่รอดครับ
มันติดหัว
ไม่รอดละ
ไม่มีชีวิตมันไม่หายใจนะครับถ้ามันไม่ดิ้นคือมันไม่หายใจนะครับ
แล้วอะเนาะ เนี่ยมันดิ้นหน่อยนึงเนี่ย เออ
เออยังไงก็ไม่รอดถึงถึงไทยรถในแท่งแด้สมบูรณ์แบบเลยครับผม
โอเคก็
เดี๋ยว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 ถือเอาไว้
<laughs> ไม่เป็นไรครับ นี่เห็นไหมข้างล่างมันเป็นดักแด้แล้วนะครับแต่ว่าหัวหนอนมันยังไม่หลุดออกไปเห็นไหมฮะ
เดี๋ยวถือเอาไป ตัวนี้แท่งแด้
ตัวนี้ก็อืมน่าจะลำบากหน่อยนะฮะน่าจะไม่รอดแล้วแหละโอเค
อ่าดูตัวต่อไป
ดูตัวต่อไปดีกว่าครับ
ออกมานะ นี่ตัวเหลืองแล้วนะครับ
<laughs> ได้อยู่นะเออตัวขาวเข้าใหม่ๆอันตรายนะฮะอ่ะ
ได้อยู่ เดี๋ยวเรา
ยัดดินครับ ตอนนี้เราจะทำโพรงเทียมให้มันนะครับ โดยการใช้สากกระเบือนะ ตามลงไปแล้วก็เอาตัวมันหย่อนลงไปในในในโพรงใหม่นะครับ เพื่อที่จะป้องกันการที่เขาของเขาจะเสียหายหรือว่า ทรงเขาจะสวยอยู่นะครับ นี่นี่นี่ยัดแน่นมากเลยเห็นไหมนี่นี่ดูดูพ่อกว่างนะครับ <laughs> ออกมาแล้ว โอ้โห
อาจารย์ด็อกเตอร์
ดูสิ
หิ้วออกมาเลย
มือเบา
ดูดิโอ้โห
หิ้วออกมาเลย
สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์นะ ก็มาลุ้นกันอีกทีว่าจะอะไรยังไงอีกนะ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะรักษาทรงเขาเขาให้สวยนะครับ โดยการที่เอาใส่ไปในโพรงเทียมอันใหม่
เดี๋ยวนี้เอาเป็นกี่ดงเนี่ย
นะครับ สวยมาก
เอามันสั้นไปหน่อย
ดูดูดู
อ๋อผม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 ระวังไว้สิ
สวยไหม อันนี้เป็นดักแด้นะ อันนี้เป็นดักแด้นะครับ นี่ ระวังขาเขาระวังเขาเขาด้วยนะครับ
เดี๋ยวสาธิตการตักออกนะ สาธิตโดยการตัก
ยังเป็นน้ำน้ำอยู่ข้างในเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่นานนะครับ ยังเข้าดักแด้ไม่นานนะ
หงายพอแสงหงายพอแสง
ดูดูดู อ่า
หงายทางพอแสง
โอเค
อ่ะเนาะ
โพรงเทียมเสร็จยัง
เดี๋ยวครับ
น้องรอเข้าแล้วครับ บ้านใหม่ <laughs> อัดแน่นมากเลยดูดิดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยนะครับ
ต้องทำขอบให้ให้แน่น
นี่ ครับเดี๋ยวมันจะล่มลงไปนะครับ
ใช่
เดี๋ยวดินมันจะล่มลงไปนะครับ
วางไปเลยครับ
เราก็จะหยอดน้องกวางลงไปในโพรงเทียมแล้วนะครับจืด
อืม พยายามให้ศีรษะมันเหนือเหนือจากโพรง
นี่เพื่อให้เขาเขา
อ่าดูสาธิตการอ่าดูดูสาธิตการตักการตักของด็อกเตอร์ตักให้ดูนะครับอ่า
ไม่โดนดินทับนะครับ อ่า นี่นี่ นี่ดูด็อกเตอร์คนนี้มือนิ่มมากนะครับ
เริ่ม
พังแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นโอเค
เอียง
ผมวางผมวางไว้
โอเค โอเค โอเคโอเคโอ้ระวังนะ ระวังโอ๊บชุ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 บ
ระวังโพงอื่นนะตื้อ
อ่าไม่มีไม่มี
โอ้โห
เออเออชุดนี้มีหกตัวนะ
ตัวนี้เหมือนเขาจะสวยกว่าตัวเมื่อกี้นะ เจ๋งมากเลยทรงสวยมากดูดิดูดูดู
ทรงสวยทรงสวย
สมบูรณ์นะครับอันนี้มันเป็นน้ำเหลืองขาวๆออกมาแล้วเนี่ยน่าจะโดนแล้วเนี่ย
เอาละ
เอาแล้วเอาแล้วเออ
พังแล้ว
ก็เราอาจจะตอนเราขุดออกมาเราอาจจะ
ทิ่มใส่
มันไปทิ่มใส่ตัวเขานะครับมันก็เลยเป็นน้ำเนี่ยออกมา
ตัวนี้งามขนาดถึง
โอ้ ก็อาจจะพิการอาจจะไม่รอดนะครับ
เอานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ทำ
เอา แบ่งกันพลาดแบ่งกันพลาด ทำพริกอร่อยไหม
มาแล้วโอ้
ตัวนี้ไม่เป็นไรครับสมบูรณ์อ่า
โห สวยไหมดูเขา
รอดแล้ว โอ้
โอ้โหอันนี้ก็ดีนะหนาปักเลยฮะ
แฉก แฉกใหญ่ด้วยนะฮะ
นี่ อ่า เป็นไงครับอาจารย์ตึงครับ
เหงื่อแตกครับ
<laughs>
<laughs> ลุ้นว่าจะทิ่มมันโดนหรือเปล่า
งานละเอียดไหม
ตัวนี้
งานละเอียด
ครับนี่งานละเอียดไหม
แม่นี้ใช้ทั้งหมดสามพ่อซึ่งมาจากเซียนกว่างพ่อทั้งหมดนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะย้ายเจ้าตัวเล็กนี้เข้าไปในโพรงเทียมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรักษาให้เขาทรงดีแล้วก็สวยงามนะครับนี่คืองานละเอียดนะเห็นไหม
นี่มาจากสิ จำเป็นต้องทะลุทั้งหมดนะไหนๆทะลุแล้ว
นี่ทะลุแล้วนะครับ
นี่ โอเคเข้าไปแล้ว
อ่าเข้าไปแล้วนะครับ
อ่าเขาเขาจะไม่ถูก ทรายทับเลยนะเขาเขาจะไม่ถูกดินทับเลยนะครับเพื่อที่จะรักษาทรงไว้ให้สวยงามนะดูดิ โอ้โห ตรงนี้เป็น
โอ้หามันไว้ไหนเนี่ย
กว่างหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นกว่างหมดเลยนะเนี่ย โซนนี้เป็นโซนตัวผู้หมดเลยนะ
แล้วมันเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะค้นพบเพื่อนผมครับรู้สึกว่าผีซิงเลยนะ
อันนี้เตรียมดินไว้สำหรับเพาะกว่างนะครับ ดูสิ พร้อมเลย ระบบพร้อมทุกอย่างเลยดูดิ การพรมน้ำความชื้น ความเย็น อุณหภูมิเรียบร้อยนะครับ โอ้โห นี่คือทำแบบจริงจังมากเลยนะ ครับ ตรงนี้ดินที่เสร็จจากการเพาะด้วงกว่างนะครับ เอามาเพาะต้นไม้ได้เห็นไหม แล้วมันเป็นคุณค่าทางอาหารในดินได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะมีขี้กว่าง
เร่งการงอกได้ดีด้วย
นี่ เป็นอาหารพืชที่ดีนะครับ
ดูดู
ครับผม
ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ
เพาะได้ทุกเมล็ดเลยครับตอนนี้ครับ
อืม เพราะจริงๆแล้ว
ผมก็จงบอกว่าไม่งอกอ่ะ
<laughs> จริงๆแล้วไอ้พวกด้วงพวกนี้มันก็ทำหน้าที่ในการอ่าให้ปุ๋ยในดินด้วยนะในธรรมชาติเนาะ
ถูกครับ ทั้งตัวที่ตายไปในธรรมชาติ หรือตัวที่มันออกมาแล้วที่มันขี้ทิ้งไว้ก็เป็นปุ๋ยมูลกว่าง
อืม
ปุ๋ยขี้กว่างเนี่ย
มันก็คือย่อยสลายใบไม้ซากไม้ให้เป็นปุ๋ยเร็วขึ้นด้วยนะพวกนี้นะ
ใช่ ใช่ ครับ
ครับ นี่ดูนะผลผลิตเห็นไหม โอ้โห นี่คือการทำเกษตรแบบ ขั้นกว่านะครับ <laughs> ก็ตอนนี้พี่เยียก็มาอยู่กับพี่ตึงนะครับ พี่ตึงเป็นใครมาจากไหนครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผม ดรประเสริฐลือโขงนะครับ
โอ้ด็อกเตอร์เลยเหรอครับ
ครับ
จับมือครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นด็อกเตอร์นะครับ และนี่นะครับพี่เยก็ได้ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจมากๆเลยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ ดักแด้ของกว่างนั่นเองนะครับ โอ้โห <laughs> อันนี้ยังอ่อนมากๆเลยนะครับ ดูความโปร่งแสงข้างในนี่ยังมีโครงของเขามันอยู่เนาะ
ใช่ครับขึ้นมานิดนึง
ยังเป็นขาวๆอยู่เลยข้างในนะครับ ยังไม่แข็งแรงเลยนะครับ เราต้องระวังมือมากๆเลยนะครับ ระวังมากๆเลยแล้วว่าเดี๋ยวเจ้าของกว่างเขาจะโกรธเอานะครับ ถ้าทำมันทำมันแตกหรือว่าทำมันตายนะครับ นี่นี่คือดักแด้ของกว่างตัวผู้นะครับ อันนี้ก็คือดักแด้ของกว่างตัวเมียนะครับ โอ้ยมันดิ้นมันดิ้น นี่เห็นไหม
จะเห็นว่าตอนเล็กๆเนี่ยมันจะมีเขาอยู่เล็กๆนะครับตัวเมียนะฮะมีเขานิดนึงแต่เวลาออกมาแล้วมันจะไม่มีตรงนี้นะครับ
อ่าครับ หลุดไปเลยนะครับโอ้โห
หลุดไปเลยครับ
อันนี้เราโดนขาเขาก็อันตรายนะครับ เดี๋ยวขาเขาหัก
ครับขาก็จะหักนะครับ เป็นช่วงที่อ่อนแอที่สุดของด้วงกว่างนะครับตอนนี้ครับ
ครับแล้วก็เป็นช่วงที่กินอร่อยด้วยใช่ไหมฮะ
เขากินกันจริงๆครับ
<laughs> เขากินกันจริงๆนะครับ นี่แหละกว่าจะมาเป็นเป็นตัวอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ออกจากดักแด้มาเป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม <laughs> เหมือนตัวเป็นดักแด้มันจะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะ <laughs> อืมนะครับ
ใช่ใช่เพราะมันลอกออกมาอีกทีหนึ่งครับเป็น
นี่ก็คือการ metamorphosis นะครับ หรืออะไรนะ การเปลี่ยนการเจริญเติบโตแบบเปลี่ยนรูปพรรณสันฐานนั่นเองนะครับโอ้ชื่อไทยมันทำไมยาวจังวะสิ
นั่นนะสิแปลงร่างแปลงร่าง
<laughs> แปลงร่างนะครับ แปลงร่างแปลงร่าง ถ้าคุณเคยดูหนังแปลงร่างจะชอบกว่างมากเลยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วโมเดลของไอ้มดแดงหลาย ๆ ตัวเลย มันก็มาจากตัวนี้เนี่ยแหละครับแมลงกว่างตัวนี้แหละตั๊กแตนมดแล้วก็กว่างใช่ไหมครับที่เขานิยมกันใช่ไหมครับ
ในญี่ปุ่นจะมีพวกที่เป็นซามูไรที่เป็นเกราะซามูไรเนี่ยก็สร้างมาจากแมลงพวกเนี้ยครับพวกด้วงกว่าง
เออใช่ ใช่ครับ นี่มันคืออะไรที่เติมเต็มวัยเด็กของพี่เยมากๆเลยนะครับ ตอนเด็กๆพี่เยชอบมากเลยนะกว่างเนี่ยมันเป็นช่วงช่วงที่ฤดูที่ฝนก่อนฝนจะมาหนักๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่กว่างมันแบบมันเริ่มออกมันเริ่มอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าฝนตกหนักๆจริงๆแล้วกว่างมันก็ออกนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โหตอนเด็กๆเราจะออกไปหากว่างทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับโคตรสนุกเลยนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตึงมากๆเลยนะครับที่ชวนพี่เยียมา
ครับผม
<laughs> ย้อนวัย
ใช่ย้อนย้อนวัยเด็กของหนุ่มๆภาคเหนือทั้งหลายครับ
<laughs> นะฮะ ใช่ครับ พี่เยียก็โตจากเชียงใหม่นี่แหละครับ พี่เยียโตที่เชียงใหม่แล้วก็นี่แหละมันเป็นอะไรที่สุดยอดของวัยเด็กแล้วนะของเล่นเมื่อก่อนเนาะ
เมื่อก่อนไม่มีเกมแบบสมัยนี้นะฮะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
ก็ ก็ใช้สิ่งที่มีตามธรรมชาติมาสู้กันนะฮะเหมือนเกมเหมือน
ใช่ ใช่
อาร์ วี นะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่มามาชนกันจริงๆ
ใช่ใช่ อันนี้คือ Battle of Beetle เลยนะ Battle เลยนะ
Battle ใช่
แล้วก็มีใส่ตังค์กันด้วยนะ อันนี้ไม่ได้ครับการพนันนะ <laughs> ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่ชอบด้วงกว่าง หรือว่าอยากเรียนรู้เรื่องการเพาะก็สามารถที่จะฝากช่องของพี่ตึงได้ แล้วก็ฟาร์มเพาะที่นี่ก็ขายกว่างให้ได้ด้วยนะครับ ชื่อฟาร์มอะไรครับ
ได้ครับ อ่ากว่างซนครับ
กว่างซนนะครับ มีเพจ Facebook ไหม
มีฮะมีชื่อ Thai Beetle เลยครับ
อืม ครับ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ใต้ description ข้างล่างละกันนะครับ ให้น้องๆเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์มหาวิทยาลัยนะเขาเป็นด็อกเตอร์เลยนะครับ มาศึกษาเรื่องกวางนะฮะ
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับก็คือเราเป็นคนนิยมเล่นกว่างเหมือนกันนะครับชอบกว่างครับ
อ่าครับ ไม่ต้องกลัวเล่นตัวนะครับเขา
ใช่ <laughs> ติดดินครับติดดิน
ดีๆกันหมดนะครับติดก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตึงมากๆเลยนะครับที่ชวนพี่เยมาถ่ายทำที่นี่ก็วันนี้เราก็เท่านี้ละกันเนาะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ยังไงก็ไปติดต่อสอบถามอะไรกันเอง <laughs> ถ้าสนใจนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ประมาณนี้นะครับ ไปก่อนละสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ พี่จะไปถ่ายที่ไหน บ๊ายบาย <laughs> โอเค เจอกันครับ โอเค
เอาเก็บเข้าไปไว้ไหนเลย
นี่ครับจารย์ตึงครับ อันนี้อย่างครับ
ครับ อันนี้คือดินเพาะกว่างห้วยบ่อทองนะครับ
ไปไว้ช่องคุณ
เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่มหาลัยลงไป
นี่
ให้ความรู้กับชุมชน แล้วก็ให้เขาเปลี่ยนการเผานะครับขี้เลื่อยที่เขาทำผลิตภัณฑ์ทางไม้เนี่ยครับให้กลายมาเป็นดินเพาะกว่าง
อืม ครับ
จากขยะกลายเป็นของที่มีมูลมีมูลค่านะครับ
อืม นี่นะครับ ถุงละหนึ่งกิโล ถุงละกี่บาทครับ
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็ใช้ได้เลย
ใช่ครับ แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ
นะ ครับ ครับ ก็ดูเอานะครับ ว่ากว่างเขาที่นี่สวยแค่ไหนนะครับ นี่ใช้ดินแบบนี้แหละ
ครับผม
โอเคครับ ก็สามารถเข้าไปติดต่อในเพจได้เลยเนาะ
ครับ
ครับ ดินเพาะกว่าง
เพาะกว่างห้วยบ่อทองครับ
ห้วยบ่อทองนะครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับ